ต่อไปนะคะมาดูพฤติกรรมการเรียนรู้แบบต่อไปคือ พฤติกรรมการเรียนรู้แบบลองผิดลองถูกอ่าเราเคยเห็นบ่อยๆว่ามีการทดลองการลองผิดลองถูกของหนูของนกอย่างนี้ใช่ไหมคะในนี้ในกรงเนี่ยมีลองผิดลองถูก เหมือนคนที่ครูเคยพูดแล้วอ่า เวลาจะว่าคนเราไม่เคยไปกรุงเทพมาก่อนอุ้ยจะขึ้นรถเมล์สายนี้สายไหนดี ครั้งแรกๆเลยจะไปจะไปมหาลัยปุ๊บ อืมวันแรกๆก็ไปบางทีก็นั่งรถผิดคันบ้างใช่ไหมคะพอวันวันหลังนี่เริ่มรู้ทางละจะไม่นั่งรถผิดคันแล้วคือลองผิดลองถูกอ่ะทีนี้วันนี้เหมือนกันเหมือนสัตว์ก็มีการทดลองหนูหนูใส่ในกรงเอาไว้ใช่ไหมคะใส่ในกรงแล้วก็จะมีปุ่มสองปุ่มปุ่มสีฟ้ากับปุ่มสีแดงอ่ามีปุ่มสีฟ้ากับปุ่มสีแดงเนี่ยปุ่มสีแดงนี่ก็จะเมื่อไหร่กดนี่ก็จะมีอาหารออกมาตอนแรกเวลาหนูหิวหนูทำไงดีรู้หิวไม่หิวแหละคลำไปก่อนแล้วหิวดูที่มีอะไรกินบ้าง อ่าทีนี้ปรากฏว่ากดปุ่มสีฟ้าเนี่ยไม่มีอาหารมาแต่เมื่อไหร่ไปกดปุ่มสีแดงก็จะมีอาหารออกมาพอครั้งต่อไปเวลาหนูหิวอาหารเนี่ยหนูก็ต้องไม่กดสีฟ้าแล้วค่ะมากดสีแดงเลยนะคะนี่คือการลองผิดลองถูกอันนี้นกก็เหมือนกันนะคะไปหาปุ่มนู่นปุ่มนี่ไปกด มาปรากฏปุ่มเนี้ยอ่ามีอาหารออกมาพอหลังจากนั้นก็ครั้งต่อไปจะกินอาหารก็จะกดปุ่มได้ถูกต้องนี่คือการลองผิดลองถูกนะพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ก่อนนะคะเรียนรู้ว่าเอออันไหนอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่พอรู้แล้วว่าใช่ก็จะทำพฤติกรรมนั้นกด บริเวณนั้นกดนะคะ โอเคนะคะนี่คือพฤติกรรมการเรียนรู้แบบลองผิดลองถูกค่ะ